สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้พบกับเกม Genshin Impact อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาพาทำ ในส่วนของ คู่มือของนักผจญภัยนะครับ ในส่วนของตอนที่ 2 นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ทีนี้ผมมาขอเริ่มทำอันนี้ก่อนนะเป็นอันที่ง่ายที่สุดก็คือ ทำอาหารเมนูไหนก็ได้ 5 ครั้งนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ย warp มา teleport ที่อยู่ในเมืองตรงนี้นะ จากนั้นแล้วครับในเมืองเนี่ยจะมีร้านอาหารอยู่ตรงมุมนี้นะครับ ร้าน Good Hunter ให้ทุกคนเนี่ยครับเดินมาที่ร้านนี้เลย แต่ไม่ต้องคุยกับที่ NPC นะ ให้คุยกับตัวนี้ครับของเตาผิงกดเลือกการปรุงอาหารครับ แล้วก็ทำเมนูไหนก็ได้ครับ ขึ้นมา 5 ครั้ง ผมเริ่มทำเมนูนี้แล้วกันนะครับ เมนูไอ ไก่เสียบไม้นะครับ อันนี้เขาบอกว่าเมนูนี้ถ้าใช้เคยะนะครับ จะได้รับอาหารระดับพิเศษ อาหารระดับพิเศษคืออะไรนะครับ อาหารระดับพิเศษก็คือ อาหารที่เป็นของโปรดของตัวละครนั้นๆนะครับ อันนี้ เห็นไหมครับ อันนี้คืออาหารระดับพิเศษ ก็คือถ้าใช้เคยะทำอาหารชนิดนี้เนี่ย มันจะได้เป็นอาหารพิเศษของเขาขึ้นมานะครับ โอเค เดี๋ยวผมทำให้มันครบ5เลยจะได้เสร็จไปใน1 quest โอเค 4 แล้วครับ โอเค 5 แล้ว ผมไปดูก่อน quest น่าจะเสร็จแล้วครับ โอเคครับ กดที่สมุดคู่มือนักผจญภัยเรียบร้อยครับ เสร็จไป1อันนะครับผม กดรับรางวัลไปเลย ต่อไปนะครับ สวมใส่ Artifact 4 อันให้ตัวละคร1ตัวนะครับ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปซื้อ Artifact มาเลย เพื่อทำการใส่เลยละกัน เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเล่นมาจนถึงจุดเนี้ยอาจจะได้ Artifact ที่ drop มาเนี่ยไม่เท่ากันเนาะ แล้วก็อาจจะไม่ครบ4ชิ้นใน1ตัว เดี๋ยวมันอยู่ตรงไหนอะไรยังไง เดี๋ยวผมพาไปเลยครับ
リーユエのジュエリーですよ。
โอเคนะครับ เหมือนเดิมครับ อยู่ที่เมืองมอนสตัดนะ warp มาแล้ว warp มาตรงบริเวณตรงนี้นะครับ ที่ผมปักหมุดไว้เนี่ย จากนั้น warp มาแล้วนะครับ คุยกับ NPC คนนี้นะ เขาจะมีชื่อคำอธิบายเป็นผู้ค้าอัญมณีนะ กดคุยเข้าไปครับ เนี่ย แล้วเลือกคำว่าคุณขายอะไรหรอ อันตัวแรกครับ เนี่ยครับ เขาจะมี artifact ขายอยู่รวมกันเป็นเซตเลย 5 ชิ้นในราคา 10,000 นะครับ เราซื้อมาให้หมดเลยก็ได้ครับ เดี๋ยว Artifact ที่อยู่กับ NPC พวกนี้มันจะมามีการ refresh อยู่แล้วให้เราทำการซื้อใหม่ได้เรื่อยๆนะครับ เนี่ยเราซื้อมาครบ 5 ชิ้นนะ เราใส่ให้กับตัวละครหลักเราก็ได้ครับ กดที่ตัวละครหลักแล้วเลือกเนี่ยครับคำว่า Artifact เนี่ยอันไหนขาดที่เป็นรูป ลักษณะอย่างนี้ก็ใส่ไปเลยครับ ยังไม่ต้องสนใจเรื่องของ status พื้นฐานก็ได้ครับ พยายามใส่อันที่ขาดไปเลยครับ ขาดไหนก็ใส่อันนั้นนะ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ตัวละครผมใส่ครบละ Artifact นะครับ ก็กดที่คู่มือนักผจญภัยเหมือนเดิมครับ แล้วก็เรียบร้อย กดรับรางวัลไปเลยครับ เสร็จไปอีก1อัน โอเคครับต่อไป อันนี้เลยก็ได้ครับง่ายอีกอันนึงก็คือเสริมพลังอาวุธชนิดใดก็ได้ครับให้ถึงเลเวล10นะครับ เรานะครับกด ที่ช่องเก็บของครับ
いらっしゃいませ。
จากนั้นนะครับเลือกมาที่มุมซ้ายสุดก็คืออันนี้คือเป็นอาวุธนะครับ ให้เราเลือกอาวุธที่เราต้องการจะอัพนะผมแนะนำเป็น อาวุธอันไหนก็ได้นะครับที่เขาแจกมา ผมอันไหนได้ครับอาวุธ3ดาวแนะนำเป็นอาวุธ3ดาวไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเป็นอาวุธที่น่าจะมีโอกาสได้ใช้นะ อันนี้ผมใช้อาวุธที่เคยะใช้อยู่นะ ตัวนี้นะครับ Sky Rider Sword นะแล้วกดคำว่าเสริมพลังครับ จากนั้นนะครับเลือกอัตโนมัติเลยก็ได้ครับ อันนี้ก็คือได้เพิ่มอีก5เลเวลก็กดคำว่าเสริมพลังไปเลย โอเคครับเดี๋ยวเรากดไปเรื่อยๆนะ เพิ่ม7เลเวลโอเคอันนี้ถือว่าเกินตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้แล้วเรียบร้อยครับได้13เลเวลแล้วเดี๋ยวเราไปดูเลยว่าเรา quest เราเสร็จไหม โอเคครับเรียบร้อยเราเสร็จไปอีก1 quest นะครับกดรับรางวัลไปเลย โอเคครับ rank ผจญภัยเลเวล8แล้วอะไรเราปลดล็อกบ้าง ระบบ leyline ปลดล็อกแล้วนะครับเดี๋ยวอันนี้ไว้ทำเป็นคลิปตัวต่อไปนะในเรื่องระบบของ leyline เดี๋ยวเราไปดู quest คู่มือนักผจญภัยใหม่เราขาดอะไร บูชารูปปั้นนะครับ ของตัว เมืองมอนสตัดเนี่ยให้ถึงเลเวล4นะครับ เดี๋ยวผมพาไปหาจุดที่มันมี Anemoculus เพื่อนำไปบูชารูปปั้นกันเลยดีกว่าครับ โอเคนะครับสำหรับจุดแรกที่พามาหานะครับ วาร์ปมาที่รูปปั้นของวินไลท์ตรงนี้นะครับแล้วปีนขึ้นต้นไม้มาเลย จากนั้นเนี่ยตัวของ Anemoculus จะอยู่ตรงนี้ครับอยู่บริเวณของต้นไม้ให้เราเก็บไปเลยครับ1อัน จากนั้นนะครับสังเกตว่ามันมีอันที่2นะครับแต่มันลอยอยู่ตรงนั้นเนาะเดี๋ยวผมขอไป บูชาเสา ให้มัน level up ก่อนนะครับเราจะได้มีค่าพลังเพิ่มขึ้นในการหาอันต่อไป นี่ครับเหมือนเดิมครับกดที่รูปปั้นแล้วก็ กดที่ถวายของสักการะแล้วกด ถวายทั้งหมดก็ได้ครับ เสาก็จะเป็นเลเวล3แล้วแต่ในสมุดเขียนเลเวล4นะเดี๋ยวเราไปหาอันต่อไปให้มันกลายเป็นเลเวล4กัน โอเคครับขาดอีก3อันนะเสาถึงจะกลายเป็นเลเวล4เดี๋ยวผมพาไปหาจุดต่อไปเลยนะครับ โอเคครับสำหรับจุดที่2นะครับเราจะเห็นว่ามันมีพู่ลมจิ๋วอยู่ตรงนี้เนาะวิธีการใช้งานนะครับคือต้องเก็บ3อันจากนั้นอันสุดท้ายนี่จะกลายเป็นพลังลมนะครับที่ทำให้เราเนี่ยบินได้สูงขึ้น ออกมานะเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะตรงนี้จะเห็นว่าตัวอนิโมเนี่ยมันอยู่ตรงพู่ลมตัวสุดท้ายตัวนี้ เราเก็บตัวแรกตัวนี้ก่อนครับตัวที่1ตัวที่2ตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวที่3ตรงนี้ จะเห็นว่าเก็บเสร็จแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นพลังลมขึ้นมาให้เรากดบินเลยครับ เรียบร้อยครับเป็นการเก็บตัว Anemoculus อันที่2ครับ เดี๋ยวเราไปหาอีก2อันสุดท้ายเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับอันที่ 3 นะ อยู่บริเวณ ด้านนี้นะครับของรูปปั้นนะ มองมาจากรูปปั้นนะอยู่บริเวณมุมนี้ ถ้ากดที่ map คือด้านซ้ายมือครับ ตรงที่ผมยืนอยู่เลยนะครับ เก็บอันที่ 3 นะครับ กระโดดเก็บน่าจะถึงนะ เรียบร้อยครับ ได้ 3 อันแล้วนะครับผม แล้วก็ ใน quest เนี่ย มันมีให้เราเก็บกล่องเพิ่มอีก 12 อันเนาะ เดี๋ยวผมเริ่มเก็บกล่องแรกตรงนี้เลยแล้วกันครับ โอเค เวลาเจอกล่องเนี่ยก็พยายามเก็บไปเรื่อยๆนะครับ สะสมสะสมไปเรื่อยๆครับ เพราะว่ากล่องในเกมนี้มันค่อนข้างเยอะ ก็คือเราพยายามเก็บไปเรื่อยๆเลยครับผม โอเคนะครับสำหรับจุดสุดท้ายที่จะทำการอัพเลเวลเสานะ ให้เรา warp มา ตรงนี้ก็ได้ครับรูปปั้นหรือ warp ตรง teleport จุดนี้ก็ได้แล้วมาตรงบริเวณที่ผมอยู่นะ ตัวของ Anemoculus ครับจะลอยอยู่ข้างบนตรงนี้ เหมือนเดิมครับ ตรงนี้ใช้เทคนิคของภูตลมในการเก็บ มันมีทั้งหมด 3 จุดนะ ตรงนี้จุดที่ 1 ข้างหน้าผมนี่จุดที่2ไหนว่า อันนี้จุดที่ 2 นะ จุดที่ 3น่าอยู่ใต้ของตัวพูดจุดตรงนี้นี่แหละครับนี่ไงจุดที่ 3 เจอละ บินขึ้นไปเลยครับ ถึงไหมเอ่ย ก็ไม่ถึง เดี๋ยวลองใหม่แป๊บนึงนะครับ อาจจะต้องบินข้างล่างนะ เดี๋ยว monster ค่อนข้างเยอะเนาะแถวนี้
これ。
โอเคครับ เดี๋ยวผมเล็งใหม่นะ จุดที่ 1มาไหนแล้วล่ะ จุดที่ 1 ตรงนี้
お前って本当にせっかちだな。
เดี๋ยวจุดที่ 2 ผมให้เป็นด้านขวานี้แล้วกัน ครับ
こいつはどうだ？
โอเค เดี๋ยวจุดนี้แล้วกันครับ จุดสุดท้าย เดี๋ยวลองดูว่าบินถึงไหม ก็จุดนี้ยังไม่ถึงอยู่ดีนะครับ เดี๋ยวผมต้องลองปีนขึ้นไปบนหอคอยตรงนี้ข้างหน้า แล้วก็ ทำการบินมาให้ดูใหม่อีกรอบนึงนะครับ โอเคครับ ผมปีนหอคอยขึ้นมาแล้ว แล้วก็มันมีหีบคอมมอน1อันเนาะ ก็เปิดไปเลยครับ จะได้สะสมจำนวนหีบนะครับ ที่ต้องทำในคู่มือนักผจญภัย อ่ะ ตรงนี้ผมว่าน่าจะถึงแล้วล่ะครับ เดี๋ยวลองบินไปดูนะ ถึงไหมเอ่ย โอเคครับ ถึงครับ ครบแล้วนะครับสำหรับ Anemoculus ที่ต้องใช้ในการอัปเกรดเสา เดี๋ยวเราไป ถวายให้กับเสาเลยครับ จะได้เสร็จไปอีกหนึ่ง quest ตรงนี้นะครับเหมือนเดิมแล้วกดคำว่า ถวายของสักการะครับกดถวายทั้งหมดเลย เรียบร้อยครับผมเวลเสากลายเป็นเวล4เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราไปเริ่ม quest ต่อไปเลยดีกว่า สำหรับตัวของหีบสมบัติเนี่ยเดี๋ยว เล่นไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวผมเจออันไหนเดี๋ยวผมบอกแล้วก็แท็กไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ คิดว่าหาไม่ค่อยยากครับหีบสมบัติ30อันนะครับเทคนิคการหาหีบสมบัติง่ายๆเลยนะ อ่ะอย่างจุดเนี้ยเพื่อนๆมองเลยครับ เห็นข้างหน้าผมไหม เนี่ยตรงที่เดี๋ยวผมเอมเบอร์เล็งให้ดูตรงเนี้ยครับที่ผมยิงไปเนี่ย มันมีหีบสมบัติอยู่นะที่มันล็อก seal ไว้ครับตรงนั้นจะมี monster อยู่ปราบ monster บริเวณนั้นให้ครบครับแล้วหีบสมบัติก็จะเปิดเองเห็นไหมครับว่าเนี่ยมองไปเนี่ย หีบสมบัติเนี่ยมีค่อนข้างเยอะเลยนะครับเนี่ยข้างบนตรงข้างหน้าก็มีด้านขวานี้ก็มีนะครับเนี่ยตรงข้างหลังผมก็มี เพราะงั้นเนี่ยระหว่างเดินระหว่างทางเนี่ยเพื่อนๆก็ลองจัดการ monster พวกนี้ดูนะแล้วมันก็ได้หีบสมบัติเป็นของตอบแทนมาด้วยครับ เดี๋ยวผมไปเอา quest นี้เลยแล้วกันครับตัวของการปราบปราม mage น้ำแข็งเนี่ยครับ ให้เรากดที่ตรงนี้นะครับตรงรูปปักหมุด มันจะบอกจุดว่าเราต้องไปตรงไหนเนาะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับเดี๋ยว warp ไปเลยนะครับ warp ตรงจุดนี้ก็ได้ โอเคนะครับผมมาถึงจุดที่ต้องปราบตัว mage Abyss Mage น้ำแข็งแล้วครับเพื่อนๆ warp มาที่ dungeon นี้ก็ได้นะหรือจะเดินมาตามระยะทางเลาะมาก็เรื่อยๆก็ได้แล้วก็มาตรงทะเลสาบตรงนี้ครับที่เป็นจุดที่เป็นน้ำนี้เนี่ย ตัว mage น้ำแข็งเนี่ยจะอยู่ตรงกลางนี่เลยผมแนะนำการจัดทีมนะครับเจอ mage น้ำแข็งไม่ต้องเอาน้ำแข็งไปสู้นะ เอาตัวธาตุที่พอจะสลายตัวน้ำแข็งได้ครับฟิตก็ได้หรือว่าลิซ่าก็ได้ครับ เดี๋ยวผมเอาลิซ่าไปแทนเคยะโนเอลยังเอาเหมือนเดิมนะครับมาไว้ heal นะครับส่วนตัวหลักเราก็ไว้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเป็นตัวที่มีเลเวลเยอะสุดละ วิธีการต่อสู้นะครับใช้ตัวของเอมเบอร์นี่แหละ เล็งครับให้มันชาร์จธนูให้มันติดไฟแล้วก็ยิงที่ mage น้ำแข็งเลยให้ขึ้นคำว่าละลายครับ อันนี้จะเป็นการสลายเกราะมันครับตัวของธาตุไฟเนี่ยสลายเกราะธาตุน้ำแข็งได้ดีสุดแล้วจากนั้นมันก็จะเนี่ยครับพอเกราะมันหมดมันก็จะมาล้มนอนลงบนพื้นแบบนี้เราก็ ยิงได้เรื่อยๆเลยครับ หรือพอเกราะมันแตกแล้วเนี่ย เรานะครับจะเอาธาตุอื่นมาตีก็ได้ เห็นไหมครับ เป็นการ combo ไปในตัวได้ครับ แนะนำให้ใช้ธาตุไฟนะครับหรือคือถ้าใช้ธาตุตัวอื่นเนี่ยครับ มันจะใช้เวลาค่อนข้างนานนะกว่าจะทำให้เกราะของตัวนี้แตกได้ เดี๋ยวผมรอสักพักหนึ่งแล้วกันให้เกราะมันกลับมา regen ใหม่ให้เพื่อนๆดูว่าเอ้ยถ้าเราใช้ธาตุอื่นที่ไม่ใช่ธาตุไฟเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ โอเคครับ ตอนนี้มันกลับมาแล้วเกาะของเมจน้ำแข็งนะ เดี๋ยวผมตีธรรมดาให้ดูเลยก็ได้ครับ ว่ามันลดไหมแป๊บนึงนะ ตรงนี้ค่อนข้างสู้ยากนิดนึง คือตัวเราเนี่ยจะเปียกจะเปียกน้ำนะครับทำให้ติดสถานะเปียกชุ่ม ดังนั้นถ้าโดนธาตุน้ำแข็งไปเนี่ยรับรองตัวแช่แข็งแน่นอน อันนี้คือการตีธรรมดา จะเห็นว่าเกาะของมันเนี่ยลดช้ามาก นะครับต่อให้เป็นดาบใหญ่ตีเลย ดาบใหญ่เนี่ยก็ลดเร็วมากว่าตัวของดาบเล็กนิดนึงนะ แล้วที่เราใช้ธาตุสายฟ้าล่ะ ก็ลดนะครับ แต่ก็ไม่เท่าธาตุไฟของตัว Ember นะ เราก็นี่ครับ เหมือนเดิมชาร์จยิง Ember ครับ ง่ายสุดแล้ว นะครับ พอมันนอนลงพื้นเนี่ย ใช้ธาตุอะไรก็ได้ครับ จัดการ ใช้เป็นธาตุลมแบบนี้ก็ได้ครับ เรียบร้อยครับ เสร็จ สิ้นเป็น1อันนะครับ รับได้เลยครับ รางวัลของ ตัวคู่มือนักผจญภัยนะครับ เสร็จไปอีก1อัน โอเค จากนั้นเหลืออันท้ายแล้วครับ เปิดหีบสมบัติที่กระจัดกระจายอยู่ตามพื้นที่ต่างๆนะ ที่เขาใช้คำนี้เพราะว่าจริงๆแล้วเกมนี้ครับหีบสมบัติเนี่ยมันมีเยอะมากนะครับ เพื่อนๆเนี่ยสามารถแบบเดินไประหว่างทางแล้วก็เจอหีบได้เลย หรืออาจจะมีบางจุดที่เพื่อนๆแบบนึกถึงว่าเอ้ยตรงนี้มันก็เป็นหีบหรออะไรประมาณนี้ โอเค ผมเจอหีบแรกแล้วจากการปราบตัว Abyss Mage เมื่อกี้ เรียบร้อยครับ เก็บของรางวัลเรียบร้อย ข้างบนแล้วเนี่ยมีตัวของ Anemoculus อยู่นะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆก็คือ อันที่อยู่บนหัวเนี่ยครับ เห็นไหมตรงที่ Ember เล็งยิงอยู่เนี้ย แต่ว่าผมยังไม่เก็บในตอนนี้นะ เพราะว่าค่าพลังกายตอนนี้ค่อนข้างน้อย เดี๋ยวค่อยวนกลับมาเก็บก็ได้ครับ เดี๋ยวผมดูก่อนว่ากล่องผมเหลือกี่อัน อีก 21 อันนะ เดี๋ยวผมพาไปจุดกล่องต่อๆไปเลยดีกว่าครับ เพื่อความรวดเร็วนะ โอเคครับ ผมเริ่มที่จุดตรงนี้นะครับ อยู่ตรงกลางเมืองเลยนะครับผม teleport มาจากตรงไหนก็ได้ แล้วก็ ขึ้นมาบนบ้านหลังนี้นะครับ ตรงกลางเมืองแล้วเปิดเลยครับ1 common นะครับ กล่อง common 1อัน จากนั้นอีกจุดหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ อีกบ้านอีกหลังหนึ่งก็เรียบร้อยครับ บินไปเหมือนเดิมเลย อยู่ใกล้ๆกันนี่เองนะครับ โอเค ถึงไม่เอ่ย เดี๋ยวผมไป warp รอเลยดีกว่าครับ โอเคนะครับ สำหรับบ้านอีกหลังหนึ่ง หลังตรงนี้นะครับ ที่ผมยืนอยู่เลย กดเปิดเลยครับ กล่อง common อีก1อัน อีกหนึ่งหลังนะครับ บริเวณตรงนี้ตรงที่ผมยืนอยู่นะ กดอีกเลยครับ1 common และอีกจุดหนึ่งนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ กดเปิดไปเลยนะครับ อีก1 common นะครับผม อุ้ย ของร่วง อีกจุดหนึ่งนะครับ ในเมืองเหมือนกันนะครับ บริเวณโซนนี้ของเมืองนะ ถ้าไม่สังเกตเนี่ย ลองใช้ vision ดูครับ นี่ไง เป็นไงล่ะ เจอแล้วอีก1กล่องครับ เก็บไปเลยครับ เยอะซะด้วยกล่องนี้ อีกจุดหนึ่งนะครับ อยู่หลังร้านของช่างตีเหล็กครับ อยู่ตรงนี้ครับด้านขวา บนรถเนี่ยแหละครับ กดเปิดไปเลยครับ อีก1 common ครับผม จากนั้นนะครับถัดจากจุดเดิมนะครับเดินตรงมาที่ตอกนี้เลี้ยวขวาแล้วตรงไปข้างหน้าครับ กดดูครับนี่ครับมีอีกหนึ่งกล่องอยู่บริเวณนี้นะครับเหมือนเดิมครับกดเปิดเลย โอเคนะครับ สำหรับกล่องนี้นะครับอยู่ตรงกำแพงนะครับกำแพงตรงนี้นะตรงที่ผมยืนอยู่เนี่ยครับเปิดอีกหนึ่งหีบครับผม โอเคครับ โอเคครับและกล่องสุดท้ายของผมแล้วนะอยู่ตรงนี้นะครับ บริเวณมุมขวาล่างครับของเมืองนะอยู่ตรงบริเวณที่เป็นป้อมเนี่ยครับ กดเปิดเลย นะครับโอเคผมได้ครบแล้วนะครับถ้าใครยังไม่ครบก็ลองออกไปสำรวจ โลกภายนอกดูนะมันก็จะมีกล่องที่มีซีลอยู่ไงคุณก็ลองเปิดแล้วก็ไล่สำรวจตี monster ไปเรื่อยๆพวกนี้เดี๋ยวกล่องก็จะครบเองนะครับ เดี๋ยวผมพาไปอีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นจุดลับในเมืองนี่แหละแล้วมันได้กล่องระดับสูงสุดด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับกล่องลับที่ผมจะมาบอกนะครับอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ เนี่ยครับบริเวณด้านหลังรูปปั้นของเมืองนะมาบริเวณเยื้องตรงนี้จากนั้นไปทางด้านซ้ายครับ เห็นไหมครับมีแสงวิบวับวิบวับอยู่นะครับเรา ก็ทำการปีนขึ้นไปบนนี้ครับ พอขึ้นมาปุ๊บมันจะเป็นวงรอบๆเห็นไหมค่อยๆเดินก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องวิ่งก็ได้ เดินแตะวงรอบๆมาให้มันครบวงกลมครับเดี๋ยวเราเริ่มกันใหม่นะ โอเคครับ1อัน เอ๊ะแป๊บนึงนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นหรือว่ามันต้องวิ่งเดี๋ยว โอเคมันต้องวิ่งเนาะ โอเคครับต้องวิ่งนะ โอเคคุณวิ่งมาเรื่อยๆนะ โอเคครับพยายามวิ่งรักษาระยะไว้นะครับวิ่งไปวิ่งไป อย่าร่วงนะครับร่วงเดี๋ยวต้องไปเริ่มต้นใหม่นะ โอเคใกล้ถึงอันท้ายแล้ว18อันนะครับปึ๊บ
ついてこれるかな？
เรียบร้อยครับเนี่ยครับกล่องลับที่อยู่ภายในเมืองนะครับแค่มาวิ่งรอบครึ่งวงกลมก็ได้แล้ว1อันรับได้เพียงครั้งเดียวนะครับกล่องนี้นะผมเปิดให้ดูเลย ทีนี้กล่องของผมเนี่ยครบแล้วนะครับแล้วก็ ส่วนของคู่มือเนี่ยก็เหลือไว้ท้ายแล้วเรียบร้อยครับเดี๋ยวผมรับรางวัลให้ดูเลย นะครับรับชุดใจไปเลยครับนี่ โอเคครับต่อไปเป็นของเลเวล3นะครับถ้าไงเดี๋ยวผมเก็บไว้ทำในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็พอไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมกันมานะครับถ้าใครมีอะไรสงสัยหรือว่า มีอะไรที่ต้องการคอมเมนต์บอกให้กับผมแล้วก็คนที่มารับชมคนอื่นๆเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็พอไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีทุกคนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
しびれなさい。